ลองดูช่องนี้ก่อนช่อง หลบมุม ก็มีปลา ดักมันก็จะดักอยู่ตามน้ำฟ้าๆนะ โอ้โหปลามันเหลือแต่ตัวเท่านี้ ยอมเลย อืม ยอมใจเธอ อืมตรงไหนวะ เหลือแต่ตัวเท่านี้ไม่ว่านะแม่งกัดยากด้วย หาลาก ตรงนี้ขยับตามตัวนั่นนั่นอืม ตาย แม่งเอ้ยดูปลากระเหยื่อดิ โอ้โห เวียนหัวไปแล้วมึง ยอมไหมครับยักษ์ยางเนี่ยยอมไหม เนี่ยโอ้โหแบบตัวเล็กตัวน้อยมันกัดติดหมดนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับผมดูตัวเล็กยังเต็มปากอ่ะมันทน action ใบหลิวไม่ไหวครับ นี่ ปลาแว้นเดี๋ยวตัวนี้ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อมันเล็กดีน่าเอาไปทำเค็มนะครับก็ปลาหน้านี้ก็เริ่มหายากแล้ว และยิ่งผมไม่ได้ออกด้วยก็เลยไม่ค่อยจะรู้หมายนะครับว่า เดาเดาหมายเอาว่าตรงไหนมันจะมีปลาครับลองดู ตีสุ่มไปเรื่อยๆครับผมโอเคครับผมฝากด้วยยักษ์ยางนี่เต็มปากกันเยอะเลยโอเคครับผม สุดยอดมากครับ